คำถามยอดฮิตติดอันดับหนึ่งของแบรนด์ ที่คนถามเข้ามาเยอะมากที่สุดก็คือ อยากหน้าใสแบบจ๋าและเจอีฟต้องใช้ตัวไหนบ้างคะแท้แด3ตัวนี้คือเซตบำรุงผิวหน้าแบบครบสูตรเลยนะคะ เริ่มจาก 2 ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวคุณอีฟอธิบายให้ฟังดีกว่าว่าทำไมต้องใช้เซรั่มลกมาและครีมเจลคู่กันด้วย
ก็คือปัญหาผิวเนี่ยค่ะมันก็จะมีปัญหาทั้งชั้นในแล้วก็ชั้นนอกนะคะซึ่งบางทีชั้นในเนี่ยครีมก็อาจจะลงลึกไม่ถึงใช้เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะที่เข้าไปช่วย
ค่ะ
boost ไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำฝ้ากระเอยที่มันแบบอยู่ลึกๆที่ครีมไม่สามารถบำรุงเข้าถึงเนี่ยก็จะต้องเป็นเซรั่มตัวนี้นะคะตัวนี้ก็มี growth factor สูงมากนะคะมีอาหารผิวสูงมากแล้วก็ตัวนี้เขาจะดูแลผิวชั้นนอกไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำจริงๆฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันก็จะมีทั้งชั้นในแล้วก็ชั้นนอกนะคะตัวนี้อีฟก็จะให้เขามาดูแลในส่วนของผิวชั้นนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นความหมองคล้ำที่มาจากแสงแดดนะคะอันนี้เป็นความหมองคล้ำที่แบบโดนแดดปุ๊บแล้วมันดำปั๊บอะค่ะตัวนี้ก็ช่วยได้เลยทันที
อืม อืม
ตัวนี้ก็เลยออกแบบนะคะมาทำหน้าที่ดูแลผิวชั้นนอกเนี่ยค่ะพอใช้คู่กันเขาก็จะดูแลทั้งข้างในซึมได้ล้ำลึกแล้วก็ดูแลผิวชั้นนอกก็จะเป็นตัวครีมเจล
อืม เหมือนกับว่าเวลาจ๋าเป็นรอยสิวที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจ๋าไม่เคยกลัวเลยการเป็นรอยสิวเพราะว่าแป๊บเดียวหายจากการใช้2ตัวนี้แหละคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีแค่เซรั่มโลมาตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ก็หน้าใสอยู่แล้วใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆคือตัวนี้คือ
ใช่
the best เลยนะที่เห็นจ๋ากับเจ๊อีฟหน้าเด้งหน้าเด็กแบบนี้ก็เพราะเซรั่มโลมาตัวนี้แต่ทีนี้พอมีครีมเจลมาค่ะมันเป็นตัวบำรุงผิวชั้นนอก
ใช่ค่ะ คือมันไม่ได้เป็นสุดยอด brightening อย่างเดียวแต่เขายังมีในส่วนของ moisturizer วิตามิน E นะคะความชุ่มชื้นที่ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แห้งกร้านนะคะไม่ให้ผิวหน้าเราสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่าย
อืม ใช่
ก็จะเป็นในส่วนของครีมเจลเลย
แล้วบอกเลยนะว่าใช้ไปปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันจะนุ
มันนุ่ม่
มๆมันจะฟูๆและหน้ามันจะนิ่มๆเอาง่ายๆคือสโลแกนของมันนะคะคือทาปุ๊บนุ่มปั๊บทาปั๊บนุ่มปุ๊บทาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนุ่มปั๊บนุ่มปุ๊บ
ใช่ อ่ะ อ่ะ เออ
ตอนที่เป็นรอยสิวนะใช้ลกมาตัวเดียวก็ว่าหายไวแล้วพอคุณใช้คู่กันแบบนี้มันเหมือนเป็นการบูสต์ผิวให้หน้ามันขาวไวกว่าเดิมถึง2เท่าถามว่าใช้ตัวเดียวได้ไหมได้ค่ะแต่ถ้าอยากให้มันหายไวเลยจริงๆให้ใช้คู่กันแบบนี้
เอาแบบว่าคืนเดียวรู้เรื่องอ่ะคู่กันเลย
และสุดท้ายที่สำคัญไปกว่านั้นคือตาแดนี่คือกันแดดอีฟนะคะเจอีฟเคยบอกจ๋าว่าตัวที่สำคัญที่สุดบนใบหน้าของเราไม่ใช่ตัวบำรุงนะคะแต่คือกันแดดนั่นเอง
ค่ะ แสงแดดเป็นอะไรที่แบบทำร้ายผิวได้ดีที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็เห็นผลไวที่สุดผลที่ตามมาจากการที่เราเผชิญแสงแดดนะคะมันก็จะเป็นความหมองคล้ำละที่เห็นได้ชัดแล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำและอีกทั้งยังเป็นความร้อนที่มาจากแสงแดดนะคะพอเวลาแดดโดนหน้าเราปุ๊บมันก็จะมีความร้อนสะสมใช่ไหมคะ
อืม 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 อืม
และความร้อนนี้มันก็จะอยู่ที่ผิวหน้าเรานานมาก
อืม
มันทำให้น้ำในผิวเนี่ยระเหยออกไปได้รวดเร็วไม่น่าเชื่อว่า ความร้อนเนี่ยมันมีผลทำให้ผิวเราเหี่ยวไวขึ้น
ค่ะ หน้าเหี่ยว
หลายคนอาจจะโฟกัส UVA UVB นะคะแล้วก็
ค่ะ
Blue Light แต่ตัวเนี้ยเรา protect ในเรื่องของ anti pollution ด้วย แล้วก็ความร้อนด้วย
กันแดดกันน้ำกันเหงื่อกันฝุ่นกันมลภาวะกันความร้อนกันแสง blue light ด้วยรู้ไหมคะว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงรักในกันแดดอีฟขนาดนี้นี่คือกันแดดหน้าเนียนของอีฟนะคะเป็นเนื้อ
ใช่ ใช่
smooth คุณอีฟเขาคิดค้นมาให้แบบมันเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายมากนะคะ
เกลี่ยง่ายบางเบา
เนี่ยมันเกลี่ยง่ายมากและที่สำคัญคุมมันได้ยาวนานถึง12ชั่วโมงไม่เหนียวไม่มันไม่เยิ้มไม่เป็นคราบใครที่ไม่ชอบใช้กันแดดที่เหนียวเหนียวแบบจ๋าอยากให้คุณมาลองใช้กันแดดอีฟดูมันไม่เหนียวแล้วมันก็คุมมันได้ดีจริงๆค่ะ
และอีกอย่างเขาทำหน้าที่เป็นเหมือน primer อะค่ะ เบลอรูขุมขนก่อนที่เราจะ makeup นะคะทำให้แบบ
ใช่ใช่
makeup ติดทนนานขึ้นด้วยค่ะ
ไม่แต่งหน้าก็ใช้ไม่ได้ออกไปไหนก็ใช้เพราะว่าความร้อนอย่างแสงอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็เป็นตัวที่ทำให้เราหน้าดำเหมือนกัน3ตัวนี้คือเซตหน้าใสของอีฟนะคะเป็นเซตที่เราสองคนใช้ทุกวันสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่ อ๋อเราจะบอกว่าคนท้องก็ใช้ได้นะ
นี่คือคนท้องนะคะ
คนท้องใช้ได้ไม่ใช่หมูกระทะนะอันนี้เด็กมีเด็กอยู่ในท้อง
<laughs> ปลอดภัยแน่นอนนะคะแบรนด์อีฟเนี่ยเราผลิตเองเราใช้เองแล้วเราก็รีวิวเองจึงได้กล้าพูดว่าปลอดภัยแน่นอนโอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ